สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม ทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย วันนี้ป้ามีวิธีเก็บกุ้งสดไว้ทานได้นานๆนะคะ เก็บอย่างไรทำอย่างไรกับสามวิธีนี้ค่ะ เราไปลงมือทำกันค่ะ เรามาเริ่มจากทำความสะอาดล้างกุ้งของเรานะคะ แล้วก็ตัดแต่งให้สวยงามค่ะ เลือกกุ้งที่สดมากกับสดน้อยแยกออกจากกันนะคะ อันนี้เขาสดน้อยไปนิดนึงนะคะ หัวแทบหลุดแล้วล่ะค่ะ เราก็แยกไว้นะคะ วิธีเก็บวิธีที่หนึ่งก็คือนำกุ้งที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว จัดเรียงลงไปในภาชนะที่เราต้องการในปริมาณที่เราพอจะทำในแต่ละมื้อนะคะ อันนี้ป้าก็จะเก็บไว้ทำกุ้งอบก็จะเยอะนิดนึงนะคะ เรียงไปจนเต็ม เราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ปิดฝาให้สนิทค่ะ นำไปแช่แข็งได้เลยนะคะ ในช่องฟรีซค่ะ ส่วนวิธีที่สอง เราจะใช้น้ำตาลทรายเป็นตัวช่วยค่ะ เรียงกุ้งของเราลงไปในภาชนะชั้นที่หนึ่งเต็มเสร็จเรียบร้อย เราก็จะโรยด้วยน้ำตาลทรายนิดหน่อยค่ะ จะเรียงชั้นที่สองลงไปค่ะ แล้วก็โรยด้วยน้ำตาลทราย ทำแบบนี้ไปจนเสร็จนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็ปิดฝาให้สนิทค่ะ นำไปแช่แข็งค่ะ วิธีนี้นะคะ ก็เก็บไว้ได้เป็นเดือนเป็นปีเลยแหละค่ะ ส่วนวิธีที่สาม กุ้งของเราที่สดน้อยนะคะ ตัดหัวออกค่ะ นำหัวของเราเนี่ยไปทำมันกุ้งก็ได้ หรือไปทำคางกุ้งทอดกรอบก็อร่อยนะคะ หลังจากนั้นก็แกะเปลือกออกนำไปล้างน้ำให้สะอาดอีกรอบนึงค่ะ แล้วก็นำมาผ่าเอาเส้นดำออกค่ะ จะไม่ผ่ากุ้งก็ได้นะคะ จะใช้เป็นไม้จิ้มฟันนะคะ จิ้มไปตรงโคนหางของกุ้งนะคะ แล้วก็ดึงเส้นดำออกมาก็ได้เช่นกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็ไปเตรียมน้ำเย็นจัดไว้ค่ะ แล้วก็ตั้งน้ำให้เดือดจัดค่ะ ใส่เกลือป่นลงไปนิดหน่อยนำกุ้งลงไปลวก ให้สุกประมาณสัก เจ็ดสิบ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ นำขึ้นมาน็อกน้ำเย็นค่ะ เพื่อหยุดสุกของกุ้ง วิธีนี้ถ้าเรานำกุ้งไปใช้กุ้งจะได้ไม่แข็งจนเกินไปค่ะ หลังจากนั้นก็นำขึ้นมาสะเด็ดน้ำ แล้วก็เก็บใส่ภาชนะที่เราต้องการค่ะ วันนี้ป้าจะใส่เป็นถุงซิปล็อกนะคะ เรียงกุ้งลงไปเป็นตัวๆแบบนี้เลยค่ะ เพื่อสะดวกในการที่จะหยิบออกมาใช้งานค่ะ ไล่อากาศออกนิดหน่อยค่ะ แล้วก็เก็บไปแช่แข็งไว้ได้เลยค่ะ ในช่องฟรีซค่ะ ผ่านไปหนึ่งคืนเรามาดูกุ้งของเราค่ะ ที่เป็นตัวนะคะ ก็จะหยิบออกมาดังง่ายดายอย่างนี้เลยค่ะ ที่เราลวกไว้นะคะ ส่วนที่แช่น้ำแข็งนะคะ ก็นำไปละลายน้ำแข็งก็ใช้ได้เลยค่ะ และส่วนนี้ดีมากๆเลยค่ะ เราสามารถที่จะหยิบกุ้งออกมาได้เป็นตัวๆเลยค่ะ ตามที่ปริมาณที่เราต้องการจะใช้ค่ะ สะดวกจริงๆค่ะ ชอบวิธีไหนก็ลองทำกันดูนะคะ ชื่นชอบคลิปนี้ฝากช่องของป้าด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ป้าด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ